ความยากจนเป็นทุกข์ยิ่ง ส่วนความร่ำรวยไม่ใช่สุขยิ่ง ความยากจนเป็นทุกข์ ถ้าไม่มีเงิน คนคนหนึ่งอาจตายหรือลำบากทรมานได้ด้วยสารพัดสาเหตุ นับแต่ไม่มียาไปจนถึงไม่มีข้าวไม่มีน้ำที่สะอาดพอจะประทังชีวิตให้อยู่รอด การขาดทรัพย์ที่ต้องการ การจำใจกู้หนี้ยืมสิน การจำเป็นต้องตากหน้าไปพึ่งพาคนอื่น ล้วนเป็นคลื่นรบกวนจิตใจ เป็นความขาดแคลนของจริงภายนอก ที่แกล้งทำเป็นรู้สึกเต็มอิ่มที่ภายในไม่ได้ แต่สงครามแข่งบารมี หรือศึกสายเลือดระหว่างมหาเศรษฐี ก็บอกเราเป็นในๆได้เหมือนกันว่า รวยเกินไปใช่จะดี จริงๆแล้วถ้ามีเงินพอจะอยู่รอดปลอดภัยถึงระดับหนึ่ง มนุษย์ต้องการความสุขทางใจมากกว่าอย่างอื่น ความสุขทางใจทุกยุคสมัย หยิบยืมจากใครไม่ได้ ซื้อจากห้างไม่ได้ เสิร์ชหาจากเน็ตไม่ได้ ต้องเอามาจากตัวเอง ทำความสดชื่นและชุ่มเย็นให้ตัวเองเท่านั้น ความสุขทางใจของคุณต้องเริ่มจากการตัดคำว่าทำใจได้ยากทิ้ง พอตัดคำนี้ทิ้ง ใจจะคลายออกหน่อยหนึ่ง เปิดทางให้กลับลงมารู้สึกถึงความจริงเกี่ยวกับใจตนเอง เห็นว่ามันทึบแน่นแค่ไหน รู้ว่ามันมืดมนเพียงใด และจะเหมือนปาฏิหาริย์ที่มันปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นชั่วคราว ยิ่งเห็นความเป็นของชั่วคราว ทั้งของความทึบและความโปร่งบ่อยขึ้นเท่าไหร่ ความสุขยิ่งเกิดกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้น คนที่โชคดีที่สุดในโลก มีความสุขที่สุดในโลกนั้น คือพระในพุทธศาสนาที่ถึงความแจ่มแจ้งแทงตลอดในธรรม บรรลุอรหัตผล เป็นผู้นิรทุกข์อย่างสมบูรณ์ ส่วนที่รองลงมาก็คือชาวพุทธที่รู้ว่าวิถีพุทธเป็นอย่างไร จะเจริญรอยตามบาทพระศาสดาไปตามกำลังได้แบบไหนนั่นเอง